โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ ก็จะมานำเสนอ ด้ามขันบอลวาล์วนะครับ ก็คือระบบท่อของใครเป็นท่อใหญ่ๆ มีบอลวาล์วใหญ่ๆนะครับ ก็ อาจจะหมุนลำบากหมุนยากนะครับ ไปเจอบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะฝืดหรือหมุนยากนะครับ ก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษนิดนึงนะครับ หรือบางคนอาจจะ แข็งแรงครับ สามารถบิดได้ด้วยมือเปล่าก็โอเคนะครับ อันนี้ระบบ ท่อน้ำผมนะครับที่ ใช้ในบ้านนะครับเผอิญว่าปั๊มผมมันปั๊มตัวใหญ่นะครับ ดูดจากบ่อลึกประมาณ9เมตรครับ ก็เลยใช้ปั๊มตัวใหญ่หน่อย ท่อดูด2นิ้วนะครับ ท่อส่ง2นิ้วครับ ก็คือผมไม่ได้ลดขนาดท่อนะครับ ก็เดินมาตรงๆเลยครับ2นิ้ว ก็ท่อใหญ่มันก็ ไหลเร็วสะดวกครับ สะใจครับ เพราะว่าปั๊มมัน ท่อออก2นิ้วก็ต้อง2นิ้วเนาะไปลดมันก็จะอั้นนะครับ ดีไม่ดีท่อจะหลุดเอานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลดขนาดนะครับ ก็เป็นท่อ2นิ้ว นี้ว่าบอลวาล์วที่ผมมีนะครับ ก็คือเป็นบอลวาล์ว2นิ้วเนาะ คนหนุ่มนะครับ อาจจะแบบบิดได้ด้วยมือเปล่าเนาะ แต่ว่าคนมีอายุแล้วก็อาจจะบิดลำบากหน่อย บิดยากหน่อยนะครับ ผมก็ มีเครื่องมือพิเศษครับ เป็นง่ามนี้ครับ เอาไว้ ขันบอลวาล์วโดยเฉพาะนะครับ เป็นเหล็กเพลาสแตนเลสครับ ผมทำไม่นานละ ลักษณะการใช้ก็ใช้แบบนี้ครับ แล้วก็หมุน คือด้ามผมต่อยาวนิดนึงครับ มันก็จะได้ แรงทางเชิงกลนะครับ แรงบิดนะครับ ด้ามยาว มันก็จะช่วยผ่อนแรงผม นะครับ ก็เหมาะกับผู้สูงวัยนะครับ เวลาในการเปิดปิดวาล์วนะก็จะได้ง่ายครับ โอเคครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นำเสนอเครื่องมือพิเศษแค่นั้นเองครับ ใครมีคอมเมนต์หรือว่ามีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ทำเองครับง่ายๆ แค่นี้ครับ มีบอลวาล์วหลายตัวครับ ผม ต่อแบบประจำโอ่งเลยครับ ประจำตุ่ม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ